ทุกคนเนี่ยมีการกระทำที่แตกต่างกันไปถึงได้บอกว่า ห้าพัน ล้านความเห็นในโลก สมมติว่ามี ห้าพัน ล้านคนก็ห้าความล้านพันล้านความเห็น ถึงจะเป็นพวกเดียวกันเนี่ยสมมติว่า ไปอยู่ในฝ่ายปัญญาด้วยกันก็มีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคลอีกที่ไม่เหมือนกัน ก็เหลือไอ้ที่เรามาพูดพูดกันเถียงเถียงกันด้วยความไม่รู้เนี่ย ถ้าคนรู้จริงก็จะไม่เถียงกันแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ก็เรามองดู เราถามว่าพวกเราเนี่ยที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเรานับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันไหม มันก็องค์เดียวกันแล้วทำไมมันแตกความคิดมาเป็นทั้งฝ่ายปัญญาฝ่ายมีฤทธิ์ฝ่าย อะไรต่อมีอะไรทิพย์จักษุฝ่ายเคร่งครัดทางวินัยอะไรอย่างเงี้ยเชี่ยวชาญมันแตกต่างกันไป เห็นไหม นั้นนับภาษาอะไรที่ว่า สองพัน กว่าปี สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วมาถึงยุคสมัยเราเนี่ย ครูบาอาจารย์ต่างๆก็สอนไปแนวในเทคนิคของตัวเอง นะ แต่ถ้าเราพูดถึง ห้าพัน ล้านความเห็นในโลกเนี่ยมันยิ่งแตกเข้าไปอีก นะ แล้วลูกศิษย์ครูบาอาจารย์เดียวกันในสายสายไหนก็ช่างที่เผยแผ่มาเนี่ยนะ ย่อมจะมีจริตอุปนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลหนึ่ง ข้าพเจ้าเห็นมามากแล้ว สี่สิบกว่าปีเนี่ยก็พอที่จะรู้อะไรบ้าง จะยกตัวอย่าง ไม่อยากจะพาดพิงไปวิธีการโน้นวิธีการนี้เพราะว่าวิธีวิธีการใดก็ช่างแหละในในสำนักหรือในลัทธิหรือในความเห็นของในแนวของตัวเองแล้วก็ย่อม จะมีคนที่แตกต่างกันไปอีก เอาแค่สติปัฏฐานสูตรที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยนะอยู่ในสำนักครูบาอาจารย์เดียวกันเป็นสัมมยบุพะบัพพะเนี่ย ถึงเวลาให้มายืนชั่วโมงเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงโดยการยกมือจับความรู้สึกเนี่ยก็ปฏิบัติเหมือนกันเนี่ย ปฏิบัติเหมือนกันยกมือเหมือนกันชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันอะไรแต่มีอะไรทำตามกฎระเบียบเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันนี่ก็เพราะว่ามีบุญมีกรรมอะไรที่มันแตกต่างกันไปที่มันแสดงออกที่มันชัดเจนบางคนก็ปัญญามากบางคนก็มีอิทธิฤทธิตาทิพย์หูทิพย์เนี่ย บางคนก็ไม่มีบางคนก็นั่งปฏิบัติแล้วยกมือก็คิดฟุ้งซ่านไปเดินก็ฟุ้งซ่าน บางคนนั่งไปแล้วเนี่ยโอ้ยเห็นโน่นเห็นนี่นั่งไปวันเดียวสองวันเนี่ยเห็นโน่นเห็นนี่โอ้สามารถระลึกชาติได้เลย บางคนไปทรมานร่างกายนั่งกลางแดดก็มีบางคนก็ปรุงแต่งเหมือนเจ้าเข้าทรงก็มี ก็เรียกว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมแต่ว่าเราอย่าทิ้งสติปัฏฐานไงก็คือสัมมัญญะบัพพะ สัมมัญญะมีสติทำลายความยินดีอันนี้เรื่อยไป จะดีก็ตามชั่วก็ตาม จะเป็นฌานสมาธิก็ตามเนี่ย ต้องทำลายอุปทานให้หมด ถ้าเราเข้าไปทำลายทำลายให้หมดจนถึงละเอียดจากหยาบสุดถึงละเอียดสุดแล้วเนี่ยจนกระทั่งตัดอุปทานได้เด็ดขาดแล้วเนี่ยเราจะเห็นความ นะ สภาวะธรรมมันนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโดยที่ว่าเราไม่สงสัยแล้วเราก็จะมองดู การดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย นะบางช่วงเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา ต้องการหาความสงบมากแล้วทายเป็นอุปนิสัยพอเราปฏิบัติตัดอุปทานปุ๊บเนี่ยไอ้พวกอำนาจของความสงบมันก็จะแผ่มา บางครั้งเราไปนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเห็นไอ้สิ่งต่างๆอะไร นะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเนี่ยเวลาเรามานั่งสมาธิไอ้สิ่งนั้นก็ผุดขึ้นมาเราก็แค่ เจริญศีลสมาธิปัญญาตัดอุปทาน เราตัดอุปทานแค่ขันธ์ห้าของเราเนี่ยเราเอาสติมาดูกายแทน เวทนาจิตธรรมเนี่ยแทนที่เราจะกลางวันเราอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมันก็ไปสั่งสมตัวนั้น ถ้าเราเคยตัดอุปทานได้เด็ดขาดเราไม่สงสัยแล้วเราก็แค่น้อมมาที่สติปัฏฐานสี่มาดูฐานกายเวทนาจิตธรรมเรา นะไปเรื่อยๆให้มีสัมปชัญญะมีสติไปเรื่อยๆมันยังฟุ้งซ่านใช่ไหม ดูแล้วจิตมันยังคิดนึกเราก็น้อมมาจนกระทั่งจิตของเรานิ่งนิ่งแล้วก็เห็นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็น้อมเข้ามาอีก ทำลายกิเลสหยาบให้เห็นทุกข์มันจะเห็นทุกข์เลยทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ เรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยจนกระทั่งถึงที่สุดทุกข์แล้วเรามีสัมปชัญญะประหารมันก็ดับไป ดับหยาบไปหาละเอียดจนถึงที่สุด จนกระทั่งแจ่มขึ้นมาเป็นสติสัมปชัญญะที่เป็นปกติ ขึ้นมาตัวนี้แค่นั้นเอง อันนี้แค่ไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นอัตตาเนี่ย ที่เราสร้างสมไว้มันจะผุดขึ้นมา นี่เห็นเป็นปัจจุบันทุกวันเมื่อสั่งสมเข้ามาเมื่อเอาเข้าเอารูปเข้าทางตาเสียงเข้าทางหูเนี่ยเอาเรื่องเข้าทางทวารทั้งห้าแล้วเราปฏิบัติเราวิทย์ออกเนี่ยจนกระทั่งขาวสะอาด พวกกลวยกายไปใหญ่คนที่สั่งสมมาจนกระทั่งนับภพนับชาติไม่ถ้วนในอุปนิสัยต่างๆ ที่ตัวเองสร้างกรรมมาเนี่ย แค่มาเจริญสติปัฏฐานสี่มาแล้วมันก็ ถ้าเจริญตามท่านผู้รู้ด้วยนะที่มั่นใจแล้วอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน ท่านท่านรู้แจ้ง ท่านสร้างสมบารมีมามาก จนกระทั่งท่านทำตัวเองให้รอดพ้นได้จากอุปทานขันธ์ทั้งห้านี้ได้จนกระทั่งถึงแดนพระนิพพานจริงๆนิพพานขณะมีชีวิตด้วยนะ แล้วก็เอาไอ้พวกขันธ์ห้าที่ยังมียังยังมีอยู่เนี่ยก็คือรูป ตั้งแต่รูปหยาบถึงรูปละเอียดเวทนาหยาบสัญญาสังขารวิญญาณหยาบละเอียดต่างๆเนี่ย ที่ท่านตัดอุปทานได้ไล่ได้แล้วเนี่ย มาปล่อยวางส่งคืนสลัดคืน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยสติไปทางภายนอกตามปุถุชนทั่วไปของคนในโลกเนี่ยถึงถึงแล้วเราจะปฏิบัติให้ถูกก็คือว่า เราทุ่มเทไปขนาดไหนเราต้องน้อมสติมาอยู่ที่ฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยให้มากขนาดนั้นจนกระทั่ง นะมันเกิดการลึงลังจนกระทั่งสามารถข่มได้แล้วก็ดับเอาสติมาไว้ที่ตัวได้เห็นกายเคลื่อนไหวใจคิดนึก นั่งก็รู้ชัดเรานั่งนอนก็รู้ชัดเรานอนยืนก็รู้ชัดเรายืนเดินก็รู้ชัดเราเดินหรือเราเห็นลมหายใจที่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆในไม่ใส่สายไปภายนอกแล้วทรง เขาเรียกว่าทรงสติได้ไม่วิปลาสไปตาม อารมณ์ ในการสำรวมอินทรีย์ก็ดีหรือสำรวมในศีลสังวรก็ดีปฏิโมกข์สังวรก็ดีสำรวมในปฏิโมกข์สำรวมในศีลหรือสำรวมกายวาจาเนี่ย การเจริญสติปัฏฐานสี่จากหยาบสู่ละเอียดเข้าไปให้เราควบคุมโดย การเจริญสติ ให้อยู่ก็เรียกว่าเราปฏิบัติ ที่กายวาจาของเรา นะก็คือศีลก็เหมือนกับการเจริญสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราสำรวมมาจะเป็นปกติแล้วสติสัมปชัญญะมันอยู่ในตัวมากเข้าเนี่ยก็มันก็ไปสู่สู่ศีลที่ละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอธิศีล นะมันก็จะละกิเลสจากหยาบเข้าไปแล้วก็มีสมาธิก็ละกิเลสจากอย่างกลางแล้วก็ถือวิปัสสนาละกิเลสอย่างละเอียด นะจนกระทั่งตามลำดับเข้าไป เพราะนั้นอุปนิสัยของคนถ้ามันฟุ้งซ่านเนี่ย เราก็ดึงสติกลับมาถ้ามันอยู่ภายนอกมากอย่างชาวโลกเนี่ยพอเราดึงเข้ามาภายในในฐานกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันก็จะเห็นความคิดนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ถ้าเขาถึงจิตแล้วนะ ความคิดนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่จิตของเรามันก็นิ่งอยู่กับความสงบ นะจนกระทั่งมันผ่านพ้นไปเราก็ทำ จะป่วยกาไปยายไอ้กิเลสภายนอกเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่เอาเรื่องกันมาเราอยู่ในศีล นะเราก็ ทำจิตให้สงบแล้วก็คุ้ยเขี่ยกิเลสที่อยู่ในจิตที่สั่งสมมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติจนกระทั่งนับภพนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยตามขีดความสามารถ ให้มีสัมปชัญญะมีสติคุยดูใจเต้นเนี่ยมันจะแน่นเครียดแล้วก็มากิเลสไอ้แต่ตัณหาต่างๆมันจะฟุ้งกระจายขึ้นมาภายในจิตของเราที่มันมีอยู่ ทำลายมันทิ้งไปให้หมด หลักเกณฑ์มันก็มีอยู่แค่นี้คนที่มีนิสัยฟุ้งซ่านแล้วก็เพิ่มกำลังสติสมาธิให้มันอยู่ภายในกายหน่อย คนที่มีอารมณ์จิตที่สงบอยู่แล้วเนี่ยเราก็ดูใจเต้นให้มันคุยกิเลสที่อยู่ภายในออกมาสลายออกมา ทำลายความยินดีร้ายเรื่อยไป แล้วทำให้เป็นปกติก็คือศีลนั่นเองให้เนืองนิด ในอิริยาบถต่างๆให้ชัดเจนและต่อเนื่อง ถ้าเรารู้เห็นชัดเจนแล้วนี่เราสามารถที่จะมองธรรมะออกไม่ว่าจะแนวไหนวิธีการใดเนี่ย ถ้าเป็นแนวธรรมแนวธรรมกายนี่วาง วางสติอยู่ที่ศูนย์กลางกายก็คือเหนือสะดือสองนิ้วตัดจุดตัดนะสะดือทะลุหลังเอวซ้ายทะลุเอวขวาที่จุดตัดกลางกลางกายนะยกขึ้นมาสองนิ้ว วางสติตรงนั้น มันก็อยู่เป็นกายในกายเหมือนกันถ้าเราไปยึดอัตตามันก็เป็นกาย ถ้าตัดการยึดมั่นถือมั่นก็เป็น นะก็เรียกว่าตัดอุปทานในกายได้ จากหยาบสุด สู่ละเอียดสุด ตัดอุปทานมันให้ได้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรือจะเจริญแบบแนวยกมือแบบหลวงปู่เทียนอะไรก็ช่าง หรือว่ากายเคลื่อนไหวใจคิดนึกอะไรเนี่ย จะให้มาพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เป็นไปภายในบ้างภายนอกบ้างภายนอกก็คือที่กายเนื้อ ภายในที่ก็คือส่วนละเอียดภายใน เราทำตามลำดับอย่างเงี้ย หรือจะวางสติอยู่ที่ลมหายใจที่จมูก มันก็ส่วนของกายลมก็เป็นกายจมูกก็เป็นกายเสียดสีกันถ้าเป็นแนวสามัญญาปภะมันก็มีความรู้สึก จะดูใจเต้นหรือจะดูวางที่เหนือที่เท้าหรือจะวางที่เหนือสะดือสองนิ้วหรือจะวางบนหัว จะวางที่ระหว่างคิ้วมันก็มันก็อยู่ในหลักทั้งนั้นเนี่ยสติปัฏฐานสูตรมันควบคุมหมด ในแนววิธีการ